การแข่งขันที่เป็นนัดชี้ชะตาแบบองค์ประกอบภายนอกของทีมชาติไทยนะคะที่ผ่านมาล่าสุดเลยก็คือเกาหลีใต้แข่งกับบัลแกเรียค่ะทุกคนในเซตแรกต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีคือเกาหลีใต้ในปีนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเกมรับดีขึ้นแล้วก็เกมบุกก็มีเปอร์เซ็นต์ที่มันเด็ดขาดนะแต่พอมาแข่งกับบัลแกเรียอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้เลยว่าบัลแกเรียถึงแม้ว่าเขาจะพักตัวหลักที่แข่งกับไทยอ่ะแต่ความดุดันในความเป็นบัลแกเรียของ VNL volleyballnationsleauge 2025 มันก็ยังมีเหนือกว่านะคะเหนือกว่าทางฝั่งเกาหลีใต้มันเลยทำให้เกมที่มันหลากหลายแล้วก็ผู้เล่นเกมบุกที่มันมือฉมังอย่างแบบมิลาโนวาอะไรอย่างเงี้ยเบอร์ 19 ของบัลแกเรียเนี่ยก็ยังทำได้ดีแล้วก็พยายามที่จะทำแต้มไหลเกาหลีใต้ไปเรื่อยๆนะคะแต่ฟอร์มเกาหลีใต้ไม่ได้แย่เลยทุกคนคือสู้สุดใจแววตาสู้สุดใจไม่มีแววตาแบบตกเลยอะนึกออกปะทุกคนเข้าใจ feel ที่แอดพูดปะมันก็เลยเป็นบัลแกเรียนะคะที่เอาชนะเกาหลีใต้ในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-22 คือทุกคนดูดิคะแนนแบบไม่ได้น่าเกลียดเลยสำหรับการแข่งขันของเกาหลีใต้อะมันทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยลุ้นมากๆเพราะว่าเป็นองค์ประกอบปัจจัยภายนอกที่มันมีผลกระทบสูงเลยนะคะมาในเซตที่2ค่ะเกาหลีก็เปิดมาได้ดีนะเปิดมาเหมือนในเซตแรกเลยแล้วก็คะแนนในต้นเซตเนี่ยก็สูสีกับบัลแกเรียนะคะแต่ด้วยความที่ความเป็นเกาหลีอะคืออาจจะมีผิดพลาดแล้วก็การควบคุมอะไรต่างๆมันก็อาจจะยังไม่เท่าบัลแกเรียนะ แอนมองแบบนี้ในปีนี้นะคะแล้วก็ในปีอื่นๆด้วยแต่ยอมรับว่าปีนี้เกาหลีก็มาดีจริงๆคะแนนในช่วงกลางเซตเนี่ยมันเลยไหลไปที่บัลแกเรียค่ะบัลแกเรียคะแนนนำห่างไปเรื่อยๆแบบ 16-12 คะแนนช่องว่างมันทิ้ง4แบบเนี้ยและด้วยความตัวผู้เล่นเกมบุกของทางบัลแกเรียมันเดือดกว่าทางตัวบุกของฝั่งเกาหลีใต้อะเนี่ยแหละเป็นปัญหาที่มันคล้ายๆกับไทยเลยนะอยู่ที่ตัวบุกเลยเพราะว่า รูปแบบเกมรับอะไรของเกาหลีแอนมองว่าก็ดีตัวบุกไม่เด็ดขาดอะทำอะไรก็ยากมันก็เลยเป็นเซตที่2นะคะที่ทำให้บัลแกเรียเนี่ยก็เอาชนะเกาหลีใต้ได้อีกค่ะด้วยสกอร์ 25-20 คือเหมือนเดิมเลยก็คือเกาหลีใต้ผิดพลาดในช่วงจังหวะที่เฮ้ยอาจจะเกมรับไม่ดีพอเกมรับไม่ดีปุ๊บ มันก็ทำให้ดาอึนหรือแม้แต่ดาอินเนี่ยมือเซตทั้งคู่เนี่ยจ่ายบอลยากแล้วตัวจบสกอร์ก็ไม่เด็ดขาดก็นั่นแหละค่ะเปอร์เซ็นต์มันก็ไปที่บัลแกเรียเห็นๆนะคะแต่ว่าไม่เลวคะแนนแบบนี้ไม่เลวเลยเซตที่3มานี่เกาหลีดูเปิดมาดีมากเลยนะคะคือคะแนนนี่นำห่างบัลแกเรียไปแบบ2คะแนน3คะแนนเรื่อยๆอ่ะเอาแล้วไงบัลแกเรียสู้เขาสิ คือสิ่งที่แอดเห็นที่ทางเกาหลีใต้ต่างจากไทยเล็กน้อยนะคะคือพอเกมบุกของทางบัลแกเรียมาเนี่ยเกาหลีใต้พอบล็อกได้เซฟบล็อกได้ใช่ไหมลูกเนี่ยมันไม่ตกถึงพื้นง่ายๆเว้ยตอนที่เกาหลีใต้เซฟบล็อกได้เกาหลีใต้ยังขึ้นมา defend ได้แล้วมีโอกาสได้บุกอีกอ่ะอันนี้คือสิ่งที่เกาหลีใต้มีเปอร์เซ็นต์ที่ทำได้สูงกว่าไทยคือถ้าไทยอ่ะโดนสมมติไทยเซฟบล็อกสหรัฐได้ แต่สุดท้ายลูกมันหล่นลงมาไทย defense ขึ้นไปไม่ได้เว้ยอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกนะคะไม่รู้ว่าแฟนๆมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าเกาหลีนำได้ไม่นานนะคะสักพักบัลแกเรียก็ตีตื้นขึ้นมาได้แล้วก็นำเกาหลีแซงขึ้นไปอีกค่ะคือพอเห็นทีมทางฝั่งยุโรปฝั่งอะไรที่เขาเล่นกันแอนมองว่าเขาดุเดือดกว่าเอเชียค่อนข้างเยอะเลยนะคะคือที่จริงก็คือเราก็เชียร์เอเชียหมดนะแอนก็เชียร์ทั้งไทยทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นทั้งจีนแต่แบบโหอยากภาวนาให้เอเชียเข้าไปอยู่ในทีมระดับโลกเยอะๆไปอยู่ใน World Ranking ที่มันมีการแข่งขันโอลิมปิกมีการแข่งขันชิงแชมป์โลกหรือมีการแข่งขัน VNL เนี่ยเยอะๆแต่เหมือนว่ามันจะค่อยๆหายไปแล้วนะคะเซตที่3นี่แอนมองว่าเกาหลีนี่สู้สุดใจเลยนะคะในช่วงท้ายเซตแล้วเกาหลีคะแนนนำเว้ยนำบัลแกเรียค่ะทุกคนทำให้บัลแกเรียก็หัวปั่นเหมือนกันนะต้องขอเวลานอกปรับจูนกระตุ้นนักกีฬาเลยนะคะเซตที่3นะคะก็เป็นเกาหลีใต้ที่พลิกเอาชนะบัลแกเรียได้ด้วยสกอร์25-21โอ้โห แฟนๆวอลเลย์บอลไทยนั่งไม่ติดเลยนะแอดก็รู้สึกได้ว่าแบบมันเริ่มกุมหลังคอกุมขมับแล้วว่า อะไรวะเพราะว่าถ้าเกาหลีไปถึงเซต5แม้ว่าจะแพ้นะไปถึงเซต5เกาหลีจะเก็บแต้มได้1แต้มซึ่งทุกอย่างมันจะเท่าเราไปวัดกันที่คะแนนของแต่ละเซตแบบ set ratio ซึ่งมันแบบจุดทศนิยมเลยอ่ะอันนั้นอ่ะโอ้ my god เซตที่4เป็นเซตที่แอดมองว่าเกาหลีใต้มาค่อนข้างดีตั้งแต่ต้นเซตบัลแกเรียดูหมดแรงแล้วนะแต่ทางฝั่งเกาหลีใต้เขาไม่มีอะไรจะเสียนึกออกปะคือถ้าเขาชนะเขาก็คือแบบโอกาสเขาอยู่รอดเขาก็แค่เพิ่มขึ้นเลยเขาก็เลยแบบแววตามุ่งมั่นเพื่อจะเอาชนะบัลแกเรียในเซตที่4คะแนนก็นำนะในช่วงต้นเซตอะแบบ8คะแนนคือเป็นเกาหลีใต้ที่นำกลางเซตก็ยังเป็นเกาหลีใต้ที่นำบัลแกเรียนะคะทุกคนโอ้โหคือเกาหลีอ่ะไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นแต่แค่สู้ทุกลูกสู้สุดใจไม่ปล่อยให้ลูกหล่นเพราะเกาหลีใต้ไม่มีอะไรจะเสียนึกออกปะเขาอยู่อันดับสุดท้ายเขาต้องพยายามเร่งให้ตัวเองอ่ะมุ่งมั่นในแต่ละลูกให้ได้มากที่สุดมันก็เลยเป็นเกาหลีใต้เขาพยายามแบบละเอียดยิบเลยมันกลายเป็นแบบเฮ้ยฝั่งแนวโน้มมันค่อยๆค่อนมาทางเกาหลีใต้ในเกมแล้วอะแต่มาถึงแบบกลางเซตจะท้ายเซตก็คะแนนสูสีนะคะเบียดกันแบบแต้มต่อแต้มเลยโอ้โหทุกคนเกาหลีคือไม่ยอมจริงๆ17 17 18 18 19 19เลยอะโอ้โห แล้วเป็นสุดท้ายเซตที่4เกาหลีใต้เอาชนะบัลแกเรียไปได้ด้วยสกอร์25-22ค่ะ2เท่าไปลุยในเซตที่5เกาหลีได้แต้มมาแล้ว1แต้มตอนนี้ ก็คือเท่าเราอยู่ที่ชัยชนะของเกาหลีแล้วว่าจะทำได้หรือไม่แล้วก็ไปดูผลที่เซตของแต่ละเซตเลยแบบจุดทศนิยมโอ้โห ขนลุกอะอะไรอะโอ้โหน้ำตาคลอเลยเซตที่ 5 เกาหลีมาแล้วค่ะ ใจสู้สุดๆ เพราะมันคือแบบ คือไม่มีอะไรจะเสียเลยสำหรับเกาหลีในการแข่งขันกับบัลแกเรียนัดนี้นะคะ เปิดมาเซต5แบบสวยด้วยนะ เปิดมาเซต5แบบคะแนนนำบัลแกเรียด้วยเล่น 15 ลูกใช่ไหมคะ ในเซตที่5โอ้โหแต้มเบียดไปจนถึงกลางเซตอะ8-8 นะคะทุกคน ไม่มีใครยอมใครเกาหลีแววตามุ่งมั่นตลอดเวลา คือแต้มเบียดกันแบบหัวใจจะวายเลยนะคะ เราเป็นแฟนวอลเลย์บอลไทย เพราะว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบค่อนข้างสูง ก็พูดได้เลยว่าเกาหลีก็เล่นดีดีเลย แต่สุดท้ายนะคะ การควบคุมสติและสมาธิของบัลแกเรียก็อาจจะดีกว่าในช่วงท้ายเซตนิดเดียว เกาหลีอาจจะมีความใจสู้แหละ คือมุ่งมั่นที่จะเอาชนะในเซตที่ 5 แต่ว่ามันอาจจะสร้างความกดดันแล้วก็เร่งเกมมากเกินไป มันเลยทำให้บัลแกเรียค่ะทุกคน เอาชนะเกาหลีใต้ในเซตที่ 5 ค่ะ ด้วยสกอร์ 15-13 ค่ะ แต่การแข่งขัน 5 เซตแบบนี้เกาหลีใต้เก็บแต้มมาได้ 1 แต้มคือเท่าเราเลยนะคะ ชนะ 1 แล้วก็แต้มเป็น 5 เล่นมาจนวินาทีสุดท้ายจริงๆค่ะ ทัพสาวไทยต้องเก็บชัยชนะในแมตช์แคนาดาให้ได้ เพราะว่ามันคือนัดสุดท้ายของเรา มันต้องอยู่ที่เราและณเวลาเนี้ยแมตช์เกาหลีบัลแกเรียใครได้ดูบ้างฟอร์มเกาหลีเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังค่ะ แบบตรงไปตรงมาไปเลย